เชียร์ละ
ถ้ามึงว่ามึงตามมึงมึงฟังวอตำรวจแล้วไปอ่ะมึงตามอ่ะเดี๋ยวมึงก็เจอพวกมัน
อ่าอยู่ด้านด้านหลังสอนอไม่ใช่หลังสอนอหลังรถกาลาที่
นี่นะ ข้างหน้าลุงแตกดำแตกดำแตกดำ เพื่อนเราเพื่อนเรา
สามสี่ชนครับ
ซ้ายมือหักซ้ายไปทางหน้าตึกแดงเข้าเข้าห้างตึกแดง อันหลู ไอ้คันคันแท็กไม่ขับไม่ขับไม่ขับเลี้ยวขวา
แตกหมดแตกหมด แตกหมด
เขาวนเขาวนเขาวนไปทาง
แตกหมดแล้วปั๊ม
กระลาอีกที
แตกหมดแล้วปั๊ม
ตำรวจชนตำรวจชนนะครับไป
ย้ายปั๊มใหญ่เข้าบ้านพี่ย้ายเข้าบ้าน
เข้าแล้วพี่ไม่ทันแตกหน้าว่ายแล้วผมเข้ารถด้วย ไม่อยู่พี่เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
ญาติอย่าเพิ่งนะสักห้าวิก่อน ไป ทางตึกร้าน
บ๊อบมาบ๊อบมา
มาเอาไม่ต้อง
อ่าร้อย
ไม่ใช่นี่หว่า
ไม่ใช่พวกเรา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 
เออสวย
ยิงกูไม่เอาตรงเลยตำรวจ
กูเห็นรถไอ้เหี้ยนี้กูช่วยบ๊อบตลอดอ่ะ
เออมันเป็นไอคอนมันเลยนะ
ได้บ่อยนะ
ไม่ขับอยู่คนเดียว ขับดีด้วย
พอไปไหนแล้วพี่
ไปทางบ้านไปทางบ้าน
ไปอยู่ในบ้านก่อนก็ได้เฮ้ยไม่ต้องออกไปเล่นก็ได้เว้ย ไม่ไหวอ่ะไปเล่นในบ้านเลยได้ เห็นตำรวจมาล่ะมันไม่กล้าเข้ามาหรอกไอ้เหี้ยเข้าไปอยู่บ้านเลย
รอรับ
ย่า เจ เค ออกมารอรับบึ้มเลยครับ
แท็กกำลังไปแท็กกำลังไป ตัวระวังโดน
เมื่อกี้ เอ็ก เอ ขาวนะพี่
ข้างหน้าข้างหน้า
เยอะเยอะเยอะมันบ้านศพเยอะบ้านศพเยอะ
แท็กก็เข้านะ เอ็ก เอ ขาวกับแท็กเข้า
สีส้มมาดิสีส้มมาสีส้มเอาดิเอาดิสีส้มมาสองคนด้วยนะทั้งสองด้วย
จะเป็นสามเคส
ในบ้านมีแค่สี่ในบ้านมีแค่สี่
แต่มีสามเคสที่ในบ้านอ่ะ
จ่าเขาตีกันจ่าเขาตีกันเลยมานิดนึง ผมมาให้จ่าไปเลยผมมาให้
หนีน้ำควยอะไรไอ้เหี้ยอยู่เป็นฝูงแล้วเก่งเหรอพวกมึงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
อันนี้ลงไปบัมเลยลงมาบัมดิบัมเลยบัมเลยบังเฮ้ยระวังโอเค
มันลงไม่ได้คนนึงตีฟรีเอาฟรี
ไม้ป่ะถ้าไม้เล่น บังบังเล่นเลยบัง ตีหัวตีหัว ค่อยๆค่อย
พี่ปลด
โอ้ยบังเอ้ย
สวย สวย บังต้องเข้าห้องกลางเวลากับเซิร์ฟหน่อยแล้ววะไป
บังต้องเข้าห้องกลางเวลาเซิร์ฟมันมาเซิร์ฟมันมา
โอเคโอเคครับลุง
ตีไปบัง
เอาเลยบังโซโล่เลยๆหลังหลังเขา
ตีหัวค่อย
ถ่วงไว้พี่ม่วงแข่งไว้ถ่วงไว้
เซิร์ฟไปเอาดิเซิร์ฟไปเอามัน มันยิงมึงไม่โดนหรอกไป
บังลมบังลมเล่นเองก็ได้บัง อยู่ตรงกระไดอยู่ตรงกระไดอยู่ตรงกระไดไว้สนามมันแพ้กระไดอยู่ตรงกระไดไว้ อยู่ตรงกระไดไว้
เซิร์ฟแทงไปไอ้บังมันตีไม่เป็นเซิร์ฟตีเล่นไปเลย
อุ้มได้ไหมคะอยากเล่นจัง
ไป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 
เอเอสวนเอาดิ
ผมเองผมเองไปเอาเองไปเอาเอง
ไอ้ปลด
เมื่อกี้เขาชนผมอยู่ชนหนักอยู่
บังอุ้มไปห่อไปห่อไปแล้วเล่นเดี๋ยวคนนี้เดี๋ยวไอ้นี่เอง
ศพหายฮะศพไปไหนฮะเห็นปะ
น่าจะคุกแน่เลย
อ้าว
เล่นคุก
เชี่ย
ไม่เป็นไร
แต่ครับผมด้วย
เดี๋ยวผู้หญิงคนนึงลุงในรถ
ยิงยิงลงได้ปะ
รอก่อนเสเฮียมึงใจเย็นดิ
เดยอีกแล้ว
มามาเดี๋ยวมาเล่น เดี๋ยวกูเล่นกันก่อนเองถอยเลย บังเนี่ยตีช้าๆแล้วขยับมาตีต่อ หัวขยับ ตี น่ะกูโดน
ลุงแข็งใจไว้ลุง
ใจเย็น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 
ตัดขา
เอาเลยเซิร์กเล่น เล่นไปเซิร์กลองโดนแทงถ้ายืนอยู่งั้นอะ
โอ้ยสวยเลย
บังมาช่วยไปเซิร์กหน่อย
ผมไม่มีที่ชุบเลยลุง
ไอ้เหี้ยระวังโดนแทงอย่าไปเล่นอย่างนั้นดิ
มาเพิ่มมันมาเพิ่ม
เออสัตว์ไปกว่าเยอะด้วย
เชียร์ละ
ไปเลียนเลียนน้องเล็บเรียบร้อย
ไอ
เฮ้ยโดน หวยไรสัตว์เลอะเทอะ
กักตัวไม่ได้อยู่แล้ว
ต้องต้องช่วยช่วยไปนะครับตัดตัวไม่ได้ครับ
ไม่ไหวฮะ ต้องรอให้เพื่อนมา รอต้องรอเล่นเล่นถ่วงเวลาไว้ก่อน ถ่วงเวลาไว้ กว่าเพื่อนจะมา
ชุบต่อยังชุบต่อยัง
แป๊บนึงพี่ ได้ได้ได้
เพื่อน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 
แนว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 
ได้ตั้งใจแบบ
เพื่อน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  ฟังวอตำรวจอยู่เลยเดิน อย่าติดเอง
ติดพี่
สวยเลยสัตว์ ได้หมดอ่ะไอ้เหี้ยถ้าพวกมึงมา ดันรถไม่ได้ด้วยสัตว์ เลิน โดน เพื่อนกูหายไปไหนวะเนี่ย ลงมาไอ้สัตว์ลงมาลงมา ตีที่กูส่งจีให้มึงไม่มา
ว่าตีกับตำรวจอยู่
โว้ยเอ้ย
มันบุกบ้าน เดี๋ยวกำลังไปกำลังไป
ลุงลุงไปปะ
อะไรนะ
จะให้กลับโรงพยาบาล
ไอ้นี่ไอ้นี่ลงมาลงมาลงมา ว่ามันมาแทงกูปล่อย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 
ผมผมมีชุบอีกสองอันลุง
เออกูมีกูมีกูมี เลิกพลาดไว้มึงอะ
ไอ้ที่ผมนึกว่าระยะผมกด spacebar
ประมาทไปประมาทไปประมาทไปเว้ยประมาทไปชุบดิ
แต่ผมช่วยเดี๋ยวผมช่วยลุงได้เก็บไปใช้หนึ่ง บังเด้ง
ตีกันปะเนี่ยอันนี้ตีกันปะเนี่ย
โอเค โอเค
ไปชุบไปชุบนะครับไม่ไปชุบ
เอ้า
ไม่ได้ตี
ไม่ได้
ตีเนี่ยบอกบอกผู้หญิงเขาบอกตีครับบอกผู้หญิงเขาบอกตีครับ นี่ครับ สิ่งที่เกิดเหตุก่อนผมผมปล่อยเฟลแล้ว แล้วถ้าไม่ชุบผมกลับนะครับ โอเค ไป
เอ๊
แล้วก็หล่นไอ้ไปนู่นไปนู่นมานี่มานี่
ถ้ามึงได้มาอีกสามศพไว้ตี
ได้ได้แล้วแล้วที่บ้านที่บ้านได้ด้วยได้ได้อีกด้วยชนมันแต่ตำรวจมาก่อน ไม่ไม่ไม่แต่มันตำรวจมันดักไว้ก่อนแต่มันตาย อ้าว อ้าวหมายถึงว่านึกว่าให้มารับอ๋อหมายถึงว่าจะไอ้นี่ได้ใช่ไหมแต่ตำรวจโดนกักหมดแล้วนะตำรวจกักได้หมดแล้วนะลุง ตำรวจเรากักไว้หมดแล้ว ไอ้เมกตาย
สวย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 
ไอ้เหี้ยยิงรู้ได้ไงอ่ะ
เหลี่ยมหมอเหลี่ยมหมอไปชุบหมอเออไปชุบหมอตายไปจ้ะ
พวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่าชิวันในคลายเชื่อมึงแล้วเป็นศพว่าชิ gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่าชิ wanna lose มึงทำไรว่าชิ gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ จี ที ไอ อีกอู้อู้ get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like you king feel like this this deep around เมือง Familiecity.